สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Hi Ella ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG เนาะตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store เกาหลีนะครับแต่เกมมีภาษาไทยด้วย ส่วนภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ แต่ก็ดีนะมีภาษาไทยเข้ามานะครับผมซึ่งณตอนนี้ยังไม่มี store ไทยนะจะเป็นของ store เกาหลีนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นแนว RPG แบบมุมมองด้านข้างนะครับ ภาพก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยกันละกันนะครับผม รอตัวเกมมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ มาแล้วนี่ฮะ เห็นไหมมีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับผมบางอันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบ-1 -1อะไรเงี้ยนะครับไม่มีเนื้อเรื่องให้อ่านนะครับ เดี๋ยวก็เห็นกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของตัวเกมกันก่อนนะครับ ว่ามันต่อสู้กันแบบไหนยังไง ในส่วนของบรรยากาศ gameplay นะครับก็อันนี้เป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ผมประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาตรงการผจญภัยนะครับ กดติ๊กเข้ามาเลยนะฮะมันจะให้เราไปต่อสู้ตามด่านนะครับมันก็จะมีด่านมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมผ่านมา ด่านที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด่านที่ 2 ทะเลทรายไวไลท์นะครับ ผมมากดเข้าไปปุ๊บนี่ฮะมาที่ด่าน 2-2 นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้เลยเล่นโหมดเรื่องราวนะครับ ผมกดเข้าไปชึบ นี่ นี่ฮะหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจัดตัวละครนะครับผมซึ่งก็เราสามารถที่จะทำการแบบว่าจัดตัวละครได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ครับปาร์ตี้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดึงเข้าดึงออกตัวละครได้เลยนะครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้ตลอดนะครับผมหรือว่าถ้าขี้เกียจนะครับก็กดอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยชึบนี่ฮะมันก็จะเอาลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะก็สามารถจัดแบบทีม 1 2 3 4 5นะครับได้นะประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้ก็เข้าไปเลยครับผมจัดไป นี่ครับ ไปต่อสู้กันเลยครับระบบการต่อสู้ก็จะเป็นการแบบต่อสู้อัตโนมัตินะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ครับ-1แบบนี้เลยนะมันไม่มีให้อ่านนะครับผม แล้วภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะเปลี่ยนเป็นอังกฤษเปลี่ยนเป็นเกาหลีไม่ได้นะครับมันล็อกไว้อะไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะฮะต้องรอเขาแก้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะมาดูในส่วนของการต่อสู้กันเลยครับนี่ฮะมันก็จะต่อสู้ให้แบบอัตโนมัติเนาะแล้วก็ตรงนี้ด้านบนครับบนขวาของจอตรงนี้ครับมันก็จะมีแบบว่าให้เรากด auto อยู่นะครับซึ่งมันจะเป็นการ auto แบบการใช้ skill อะไรประมาณนั้นนะครับผม ตัวละครก็จะใช้ skill อัตโนมัตินะครับแล้วก็แต่ละด่านเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3 wave ด้วยกันนะครับเนี่ยสังเกตด้านซ้ายของจอด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราผ่านมา wave ที่เท่าไหร่แล้วนะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังสู้แบบสบายๆอยู่นะครับ เรียบร้อยโอเคใสๆ นี่ ชื่อ Victory ครับผม level up ด้วยนี่ โอเค เฮ้ยเหมือนได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเวลาผ่านด่านไปนะครับเราจะได้เพชรด้วยนะสะสมเพชรเอาไว้ไปซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาไปเปิดกาชาได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ของรางวัลอื่นๆมานะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกันละกันนะครับหน้าล็อบบี้เนาะกดออกไปครับผม <coughs> อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเมนูของตัวละครกันก่อนละกันนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะนี่ฮะแล้วมันก็จะมีให้เราเข้ามาดูนะครับก็บางโหมดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับดังนั้นก็ลองเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกให้เองนะครับเรามาดูเมนูสำคัญอย่างเช่นเมนูฮีโร่กันนะครับกดเข้ามา มันก็จะมีเข้ามาตรงหน้าตัวละครนะครับซึ่งฮีโร่ที่เรามีอยู่นะครับมันก็จะบอกเนาะตามนี้นะครับหรือว่ากดเข้ามาดูตรงครอบครองก็ได้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเรามีครอบครองไว้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะครับอันนี้คือเป็นฮีโร่ทั้งหมดนะครับที่มันมีอยู่ในตัวเกมนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวกดติ๊กเข้าไปที่ฮีโร่นะครับปึ๊บติ๊กเข้ามาครับหน้านี้ก็จะเป็นการบอกว่าสวมใส่อุปกรณ์ฮีโร่เพิ่มเลเวลเพิ่มทักษะต่างๆของฮีโร่นั่นเองนะครับสมมติว่าฮีโร่เรามีอุปกรณ์สวมใส่มานะครับสมมติผมยังไม่ได้ใส่นะเราสามารถถอดออกได้นะครับเนี่ยกดถอดทั้งหมดแบบนี้ครับก็คือเนี่ยมันจะมีขึ้นจุดแดงๆแบบนี้ครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ที่มันมีมาให้ใส่นะครับก็สามารถกดสวมใส่อัตโนมัติได้เลยนี่ครับ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะใส่ให้เราเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเสริมพลังนะครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้กดติ๊กเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะให้เราทำการใส่แบบอัตโนมัติได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้ปึ๊บเสริมอัตโนมัติปุ๊บพอเราเสริมเสร็จปุ๊บนะครับถ้ามันเต็มแบบนี้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะทำการสลักตราได้นะครับเพื่อที่จะอัพขั้นของตัวละครเนี่ยพวกนี้ให้มันเก่งขึ้นนะครับเนี่ยกดเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยสลักตราครับ ค่าความสามารถของเขาก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับถ้าเกิดมันยังมีขึ้นแดงๆแบบนี้อยู่นะครับก็กดเสริมอัตโนมัติเหมือนเดิมนี่แค่นั้นนะครับผมแล้วก็รอให้มันครบแล้วก็สลักตาได้อีกนั่นเองนะครับแค่นั้นนะแล้วก็จะมีการแบบว่าเพิ่มเลเวลตรงนี้ครับผมเนี่ยกดเพิ่มได้เลยเห็นไหม เวลาเพิ่มเต็มแบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มทักษะของตัวละครได้นี่ฮะ เพิ่มได้ตามระดับเลเวลนะครับผมเลเวลของ ID ของเรานะฮะเนี่ยสามารถเพิ่มได้ ทักษะ เห็นไหมแล้วก็สวมใส่อัตโนมัตินี่ฮะใส่เข้าไป นี่เสริมไปเลยตัวละครเราจะได้เก่งๆนะครับ กดติ๊กเข้ามา ปึ๊บ โอเคอันนี้ ใส่อัตโนมัติครับผมแล้วก็สลักตราเหมือนเดิม อย่าลืมตรวจสอบตัวละครเราด้วยนะครับผม โอเคใส่เสริมเข้าไปปึ๊บเรียบร้อย โอเคนี่ทักษะครับอัพได้อีกแล้ว ประมาณนี้อัพให้หมดแล้วแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อยครับ เสริมพลัง สลักตรา จะได้เก่งๆ นี่ครับผมเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันบ้างนะครับผมก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ จับฉลากนะครับผมนี่มันจะมีอยู่นะครับผมปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ-1เหมือนกันนะ <laughs> แล้วมันก็จะมีแบบว่าให้ใช้เพชรในการเปิดนะครับ กาชาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแบบอัญเชิญ1ครั้งใช้เพชร150แล้วก็อัญเชิญ10ครั้งใช้เพชร1,500นะครับผมมีอยู่3,200นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีอันนี้ครับใช้การ์ดตรงนี้ครับในการอัญเชิญผมมีตอนนี้4ใบนะครับผมลองอัญเชิญดูแล้วกันนะครับจัดไปเลย ชึบนี่ฮะเข้ามาหน้าอัญเชิญแล้ว ชึบ มาครับจะได้ตัวละครแบบไหนเอ่ย โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเอ้ยอันนี้เหมือนเป็นสีธรรมดาแล้วอะ จบแล้วนะฮะได้แค่เศษชิ้นส่วนประมาณนั้นนะครับมาดูอันนี้ดีกว่าเอาแบบ10ครั้งเลยจัดไปยืนยันครับผมลุย เพชรก็ไม่ได้สะสมยากอะไรมากมายนะครับผ่านด่านมันก็มีให้สะสมเรื่อยๆ นะแล้วก็ทางตัวเกมมันก็จะมีแจกด้วยนะครับ เกมของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแจกเยอะนะ โอเคมาแล้ว เฮือ โอ้อะไรวะเนี่ยมีแต่เศษชิ้นส่วนเหรอไม่มีตัวละครเลยไงวะ ลองเปิดอีกที คืออหย่างนี่หือ จัดไป ปึ๊บ โอ้ my god เหมือนจะไม่มีอะไรอีกแล้ว โอเค ปึ้งวิอะไรอ่ะ <laughs> ซะอย่างนั้นหมดแล้วครับเพชรของผมนะฮะแล้วก็เนี่ย สามารถที่จะอัญเชิญอันนี้ได้อีกนะครับอีก3ครั้งนะฮะ โอ้โห ขอกดข้ามไปเลยแล้วกัน ปึ้ง โอเคเรียบร้อยอีกครั้ง again ปึ๊บ มันมีแต่เศษชิ้นส่วนให้เราสะสมแล้ววะเนี่ยคือผมยังไม่เคยลองเปิดจริงๆจังๆนะครับก็คือมาเปิดให้ดูเนี่ยเก็บไว้ที่จะเอามาเปิดให้ดูนี่แหละนะครับผม จะไม่มีตัวละครเลยเหรอ หรือว่าเป็นแค่เศษชิ้นส่วนอย่างเดียววะเนี่ย งงไปอีกนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของกาชานะครับแล้วก็มาดูเมนูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูตรง setting นะฮะกดเข้ามานะครับเนี่ย setting ก็จะมีตามนี้นะครับสามารถที่จะให้เราทำการปรับกราฟิกได้นะครับผมในส่วนของภาษาอย่างที่ผมบอกเนาะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็กดติ๊กเข้าไปเปลี่ยนไม่ได้เห็นไหม มันก็จะค้างแบบนี้นะครับ ยังดีที่มันมีเป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านออกได้บ้างนะฮะแล้วก็เมนูอื่นๆก็อย่างเช่นเมนู quest อะไรพวกนี้นะครับผมกดเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเราทำ quest อะไรสำเร็จแล้วเนี่ยก็กดมารับของรางวัลได้เลยนะฮะเนี่ยมันก็จะมีของแจกให้กับเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นๆนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เมนูอื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบไปลง dungeon นะฮะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเปิดมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเข้าไปหาเงินได้นะครับผม ประมาณนั้นนะแล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับผมกดเข้ามาดู นี่ มีอีเวนต์แจกนะครับ ปึ๊บเนี่ยอันนี้เป็นรางวัลออนไลน์นะครับผม แล้วก็ร้านค้านะครับขายของนะฮะมีแบบว่าให้เปิดฟรีได้ด้วยนะแล้วก็อย่างที่เห็นครับมันยังเป็นแบบว่าไม่มีตัวหนังสือนะครับอันนี้ นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ มันคือแบบเหมือนเป็นมินิเกมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ลองเข้าดูแล้วกันนะครับอันนี้อ๋อจดหมายคือของที่เรากดรับมามันจะอยู่ในซองจดหมายนะครับแล้วก็ตรงกระดิ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วในเกมนะครับเนี่ยกดติ๊กเข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกนะครับเนี่ยเช่นกดรับ ของรางวัลอันนี้นะครับผม ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ไปสู้ตามด่านนะอันนี้ก็จะไปท้าทาย dungeon ทองคำเนี่ยมีหีบที่คุณสามารถเปิดได้เนี่ยกดเข้ามาในกระเป๋าเห็นไหมมันก็จะแจ้งนะครับว่ากดเปิดแค่นั้นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลองเล่นดูนะครับผมก็สามารถลองโหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมไม่แน่ใจว่า iOS เนี่ยมันมี store ไทยหรือเปล่าที่ไปอ่านมาก็คือเขาบอกว่าเหมือนจะมี store ไทยด้วยนะครับแต่ว่า Android เนี่ยยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีเกมอื่นๆแนะนำอีกเยอะเลยนะฮะไปละสวัสดีทุกคนครับ